สังเกตไหมว่าทำไมพระผู้มีพระภาคเนี่ย นะ ทรงช่วยหมดเลย คุณจะทุศีลคุณจะมีศีลคุณจะราคะกล้าคุณจะมักโกรธคุณจะฟุ้งซ่าน มีทางออก ดังนั้นอย่าไปตำหนิตนเองว่าเลว การที่มองตนเองเลวว่าเป็น อริยบุคคลไม่ได้เนี่ย พระองค์บอกว่า มันเป็นหนึ่งในมานะหก การสำคัญตนว่าเลวเรียกอตินิปาตะ มานะหกเนี่ย ถือตัวยกตัวถือตัวจัด นะ ทำพระนะหัวดื้อนะ อตินิปาตะสำคัญตนว่าเลว นี่ ผู้ที่ไม่ละมานะหกไม่สมควรที่จะได้เป็นอรหันต์ มานะที่พระผู้มีพระภาคตรัสก็มีสามก็มีมานะสาม เห็นเขาต่ำกว่าเราเห็นเขาเสมอเราเห็นเขาสูงกว่าเรา การที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัด มันทำให้เราฟุ้งซ่านโยม ไม่มีเอกคตาจิตไม่มีจิตตั้งมั่น พอโยมอยากจะมีจิตตั้งมั่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำอีกเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมั่นพอมาเจริญอานาปาแล้วจิตฟุ้งโยมก็รำคาญอุ้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้น แค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำ แต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้ มันไม่มีใครหรอกมานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุ้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นพระอรหันต์มาก็ฟุ้งมาก่อน พระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อน ท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะเนี่ย แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิต ท่านกำลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่าน จิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ เราก็อย่าไปเป็นมันสิ เราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียวพระองค์เปรียบเหมือน การการจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับ สุนัขจับ สุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงพอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์หกชนิดก็จะยื้อยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไป ป่าช้าลิงจะไปป่า ในที่สุดไอ้พวกนี้ก็จะหมดแรง เพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหว มันก็จะมานั่ง
องค์ตรัสว่า สิ่งเหล่านี้แหละ ธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดา ของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา นั้นถ้าเราไปใช้ธรรมะ ของคนอื่นที่ ภาษิต ที่บัญญัติขึ้นมา นั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ เราต้องกลับมาใช้ตถาคตภาสิตา